คุณสมพงษ์เจริญนะครับ ได้สอบถามผมมาทางไลน์ส่วนตัวนะครับ เขาถามว่าอาจารย์ครับ ผมได้ติดตามอาจารย์มาตั้งแต่สมัยทำช่อง YouTube แรก ๆ เลยนะครับ ผมเนี่ยก็ลงทุนทางเลือกด้วยนะฮะ และตอนนี้กำลังจะมาลงทุนใน GameFi ด้วย อยากสอบถามอาจารย์ว่า ผมขอแนวทางการเลือกลงทุนใน GameFi ของอาจารย์หน่อยครับ เห็นบางเกม อาจารย์ลงทุนนิดหน่อย บางเกมอาจารย์ทุ่มไปสุดตัวนะฮะ อาจารย์มีแนวทางเลือกแบบไหนครับ อ่ะง่ายๆนะฮะคุณสมพงษ์ครับ ผมขอตอบแบบนี้เลยเนาะ การเลือก GameFi หรือการเลือกเว็บการลงทุนทางเลือกเนี่ยมันคล้ายกันนะฮะ เราอย่ามองเรื่องของการทำกำไรระยะสั้นนะฮะหรือว่าเป็นพวกสายซิ่ง อย่างพวกเว็บลงทุนทางเลือกเนี่ย เรามักจะมองแบบคนทั่วไปเนี่ยมักจะมองเรื่องของการให้โปรโมชั่นเยอะๆนะอาจจะแบบว่ามีฟรีเครดิต มีฝากเงินปุ๊บได้เงินเลยแล้วก็ลงทุนแต่สุดท้ายเนี่ยกว่าจะถอนได้ก็ติด turn หรือบางทีเว็บออกมาล่อ โดยการใช้โปรโมชั่นต่างๆ และสุดท้ายก็ปลิวหนีไปนะครับ ผมอยากให้เลือก GameFi เนี่ยคล้ายๆกับเลือกเว็บการลงทุนทางเลือกครับ ก็คือเรามองระยะยาวเป็นหลักนะฮะเพราะว่ากว่าเราจะคืนทุน ROI เนี่ยอย่างน้อยมี 30 วัน มี 3 เดือน มี 6 เดือนก็มีเหมือนกัน ดังนั้นอย่าเลือกเกมสายซิ่ง แต่ให้เลือกเกมที่เราสามารถทำกำไรได้ในระยะยาวครับ ดูจากไหนฮะ ดูจากการมี IEO หรือ IDO เรียบร้อยแล้วนะฮะ อย่างเช่นเกม Step N เนี่ยก็มี IEO แล้วนะฮะ จากทางของ Binance แล้วก็มี Venture Capital มาคอยเป็น backup ด้วย อันนี้ก็น่าสนใจนะฮะ ในขณะเดียวกันในเกม Farmer World เนี่ยนะครับ ผมก็มองในเรื่องของความยิ่งใหญ่ของเกมเขาแล้วก็จำนวน User ที่มาลงทุนนะฮะ ตอนนี้ปัจจุบันนี้เกม Farmer World ถึงแม้ว่าจะยังไม่มีการอัปเดต เพราะว่ายังไม่มี IDO เนี่ยเขาก็ยังเป็น rank อันดับ 2 นะฮะ จาก DApp Radar เลยนะครับ เพราะฉะนั้นอันนี้ผมไม่ได้แนะนำการลงทุนนะฮะ แต่ว่าเป็นแนวทางในการเลือกของผมคือเลือกเกมที่มันใหญ่ๆ มีคนลงทุนเยอะๆ และที่สำคัญคือมี rank อันดับต้นๆหน่อยนะฮะ อย่าง Step N ก็มี Venture Capital คอย Back up Farmer World ก็เป็น rank อันดับต้นๆของแอป DApp Radar เลยนะฮะ คือถ้ามันเจ๊งเนี่ยเกมอื่นมันก็มีโอกาสเจ๊งเหมือนกันนะฮะ ตรงนี้ผมก็เลือกแบบนั้นนะฮะ ก็เหมือนกับเว็บลงทุนทางเลือก เราไม่มองสนใจเรื่องของโปรโมชั่น แต่เรามองว่าเว็บนี้มีความดังไหมนะฮะ มีป้ายคาดหน้าอกในเกมฟุตบอลทีมฟุตบอลหรือเปล่านะฮะ อย่างแบบถ้าเกิดคุณไปดูในเว็บต่างประเทศนะฮะ หรือว่าดูสนามบอลต่างประเทศเนี่ยก็จะมีบางเว็บเนี่ยเขามีป้ายขอบสนามวิ่งเลยก็มีนะฮะ ผมก็จะเลือกเว็บแบบนั้น เพราะว่ามันก็มีความมั่นคงมากกว่าทำกำไรในระยะสั้นนะครับ ขอตอบคุณสมพงษ์เจริญแบบนี้แล้วกันนะครับ